Put that because
เว
if I don't.
กลางทาง นี่นี่ปะ ของพ่อใหญ่อันนี้จ้ะ อืม อือหือช้ำๆเลยซ้ำไม่สิลูก เดินไปเมื่อกี้นี่ เห็นกระเทียมป่า หรือว่าหอมอะนะ แต่ว่ารอบนี้อาจจะไม่เอาไปดองนะคะ ดองรอบก่อนมันก็ค่อนข้างที่จะแข็ง ไอรู้สึกว่าไม่ชอบ ไอคิดว่าไอจะเอาแค่หัวของเพิ่นน่ะ เอาไปตากแห้งนะคะ ตากแห้งแล้วก็เอาไป ปรุงอาหารนะ บอไปดองในความคิดของไอ ไอคิดว่ามัน ไม่ค่อยสิแซ่บปานไหนนะคะ แต่ตอนนี้มีคนเดินผ่าน ไอรอคนเดินผ่านก่อนนะคะ ประมาณ สามสี่ คนเนี่ยแหละ ข้างหลังนี่เป็นโจทย์ อันนี้เลยจ้ะ เป็นโจทย์ทะเล ถามว่ากินได้บ่กินได้ แต่ว่ามันบ่มีอย่างพี่น้อง ไป มาฝั่งนี้ เยอะมากเลยนะทุกคน ไอลกแล้วประมาณสิบกว่าหัว เออ เดี๋ยวถ่ายเข้าไปก่อน ไป มาดูแถวนี้ก่อนมันมี มันก็บ่มีด้วยจ้า มันมีแค่ตรงนั้น ดูไป ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงกว่าละ ลงมือเลย แถวนี้มีไหมอ่ะ ไม่มี ใหญ่มาก โอ้ยขาด นี่จ้ะ ตรงนี้ไม่ใช่ โอ้ยขาด ใหญ่นะคะทุกคน เดี๋ยวมา มาดูอ่า ว่ามันมี อะไรนะ หอมหรือเปล่า ไม่มีนะคะฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีไหม มีแต่ตรงนั้นเหรอ รอให้ไอดีใจเหรอ ฮะ รอให้ไอดีใจเหรอ ไป ไปต่อ มาดูตรงนี้สิ มีไหม มันมี ต้น ต้นหอม อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้มันเป็น หญ้า นี่หอมหอม มาดูนี่ มาดูนี่ หอมปลา หอมปลา นี่จ้า นี่จ้ะ หอมป่าหรือกระเทียมนั่นแหละก็เรียกไปเนาะ หอมไม่ใหญ่ตรงนี้ พอเมื่อกี้นี่โบเห็นนะจ๊ะเห็นเป็นหญ้า เกือบพลาดกำลังจะกลับแล้วนั่ง แบบว่ากำลังเศร้าส้อยเลยว่า พอแล้วแหละกลับบ้าน หันไปเอ้ากระเทียมมาสั้น โอ้ยอันนี้ไม่ได้ แห้งไป ไปต่อ ไหนอีกใครเจอ ใครเจอบ้างบอกหน่อย แต่มันมันคือ อันเดียวกันเลยกับหญ้าพี่น้อง ไปต่อ ไป ไม่อยากเรากินอย่างเดียวเดียว ไหนอ่ะ อืม ได้สำนีเหรอ เมื่อกี้ที่ถอนเล่นๆเยอะอยู่นะ พอจะทำคลิปแล้วก็เป็นอย่างนี้ อันนี้ล่ะ อันนี้ใช่จ้ะ อืมนี่จ้ะ นี่จ้าทุกคน สวยๆเลย อืม นั่งปนอยู่แบบนี้นะคะทุกคนเอ้ยนี่ กับแบล็คเบอร์รี่นี่ ใส่ล่ะ ใครจะเห็นว่าเป็นต้นกระเทียมบ้าง มา มาฝั่งนี้ทีนี้ อืมหัวเบ้อเริ่มแล้วนี่อีก โอ้ยตาย อืม อืมแน่น อืมพี่น้องดึงบ่ได้ นี่จ้าเจออีกแล้วเจออีกแล้ว กระเทียมกระเทียม หัวใหญ่วะน้อเนี่ย นี่จ้า นี่จ้า อือหือช้ำๆเลยสามหัว สามหัวช้ำๆเลย เจออีกแล้วหนึ่งต้นปึ๊บ โอ้ยมันบดกเด้อจ้ะนานๆสิพอทีนึง ลงเรืออยู่กับหญ้าเนี่ย กกเดียวอีหลีตัว แม่นบ่ มีอีกกกหนึ่ง อึบ อืม นี่อีกกกหนึ่งจ้า โอ้ยบ่ได้ โอ้ย โอ้ย อืม คือบ่มีแนวถอน นี่จ้า อึบ นี่ อืม อืม โอ้ยขาด ใหญ่เลยพี่น้องเลย โอ้ย เอ่อ ไปหาผักมาเนาะ แล้วที่นี่นะไอเห็นโทรศัพท์นี่อยู่ กลางทางหายก็เลยจอดนะคะ เป็นโทรศัพท์อีหลี ไอคิดว่า รุ่นของไอจะรุ่นเดียวกันกับไอสิบสี่นะคะ ปัญหาคือเขา เขามีรหัสอะ เข้าบ่ได้จ้ะ รออย่างเดียวคือรอให้เขาโทรมานะคะ นั่นแหละค่ะ รอให้เขาโทรมา หรือถ้าเขาไม่โทรมาก็จะเอาไป ให้อย่างแมรี่บอก นี่ของพ่อใหญ่นี่จ้ะ นี่ ยังใหม่ๆอยู่เลย แต่จังหน่อยบ่ใหม่ปานใดพี่น้องนี่ เดี๋ยวสิให้ อ่าพ่อใหญ่เราถ้ารับสายแล้วให้เขามาเอาจ้ะทุกคน กลางทาง นี่นี่ปะ ปะเดคอ already ปะ
Ouais, bah écoutez, il est au camping de Ticoët. Euh... Ouais. Ouais, bah, il faut pas le laisser dans la poche parce que je suis d'accord moi aussi.
แล้วเขาสิมาเอาแล้วมั้ง
Bon, comment vous voulez le récupérer? Euh, je vous retrouve, je vous retrouve à la réception dans un moment, si vous voulez. Voilà, quand vous êtes euh, à l'accueil, là, vous m'appelez et puis moi je viens vous le porter. Hein? Allez, à tout de suite.
เขาโทรมาแล้วนะคะ โทรมาแล้ว โชคดีขนาดอยู่กลางถนนเลยได้พี่น้อง เดี๋ยวพ่อใหญ่เราเอาจักรยาน สิไปส่งอยู่หน้าแคมปิ้ง นะคะ นี่จ้ะ
Oui.
Oui, bonjour. C'était pour vous dire qu'on était arrivé au camping à l'accueil.
Bon, bah, j'arrive dans une minute.
ไปค่ะ อย่างน้อยเราได้ทำความดีนะคะ ทุกคนเขามาถึงหน้าแคมปิ้งแล้วให้พ่อใหญ่ไปส่ง เพราะว่าโทรศัพท์เป็นอะไรที่สำคัญมากนะทุกคนนะ เออ โทรศัพท์เป็นอะไรที่สำคัญนะ เราก็คงดีใจที่ได้คืนเนาะพี่น้องเนาะ Take care นะปะ <laughs>
I have to put that because
เว้
if I don't,
บายบาย แล้ว <laughs> สิ
Voilà.
So
It was to the girlfriend, the phone of the girlfriend.
Really?
She was very happy to take it back. I said you were very lucky because it was in the middle of the road.
อ่าฮะ
Could have been damaged by car.
พ่อใหญ่บอกว่าเขาเจ้าดีใจแฮงที่ได้คืน ก็ดีใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเป็นอย่างที่สำคัญ แต่โดยส่วนมากแล้วอยู่นี่นะอิหยังหาย พวกโทรศัพท์พวกหยังแบบนี้อยู่ในเมืองอ้ายนะมันบ่แม่นเมืองใหญ่เนาะ มันสิได้คืนนะจ๊ะแต่เมืองใหญ่อ้ายก็บ่รู้กันพ่อใหญ่ว่าว่าส่วนมากก็มันก็หลายเชื้อชาติหลายนั่นหลายนี่เนาะ แต่แบบนี้คือมันส่วนมากก็คนบ้านเฮาอ่ะ เขาก็สิเก็บไว้ให้อะนะ เนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ มันได้บ่หลายปานใด แต่ว่าหัวใหญ่ใหญ่กระเทียมโทนเดี๋ยวนี้พี่น้อง มีกลิ่นแฮงนะจ๊ะผู้ใดเฮ็ดดองน้ำผึ้งเป็นอะดองน้ำผึ้งเด้อ นี่เด้อแต่เฮ็ดบ่เป็น ชีวิตอ้ายบ่ค่อยแบบยุ่งยากเลยจ้ะแบบง่ายๆว่างอยู่ไสก็ได้ ตอนนี้เวลาเกือบจะสามทุ่มอ้ายมาถ่ายกระเทียมโทนให้เบิ่งให้เฮ็ดแบบนี้ไว้นะคะ นี่จ้ะ เอามาตากแห้งมันเป็นกระเทียมโทนนะทุกคนนะ มันมีแค่หัวเดียวเท่านั้นนะเนี่ย เห็นไหม เป็นไอเดียนะคะ ทุกคนเอาไว้ใส่ตำส้มตำหรืออย่างก็ได้เนาะ เพราะว่ากระเทียมโทนโดยส่วนมากแล้ว ส่วนมากแล้วประโยชน์เขาจะเยอะกว่ากระเทียมธรรมดาเนาะ ประโยชน์คนละทางอะนะ นั่นแหละก็เลยมาทำอย่างนี้ไว้จ้ะรอให้นางแห้ง ก็ไปตำส้มตอกส้มตำพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไปอายก็ได้ได้ไปหาหอย แต่ว่าบ่ได้ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งด้วยความที่แบบว่ามันไม่ได้อยู่กันเป็นหมู่นะคะ นานๆจังพ้อนะบ่นานดอกแต่ว่าเวลาพ้อคือแบบตัวใหญ่อะนะแบบ มันบ่ได้อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนอ้ายก็เลยคิดว่าการเฮ็ดวิดีโออาจสิบ่ตื่นเต้นเพราะว่ามันบ่ดกบ่หลาย พี่น้องเบิ่งแต่ละอันอยู่บ้านเฮาก็แบบนี้ก็โลละห้าสิบเด้เนาะพี่น้องเนาะแบบนี้โลละสามโลร้อยแม่นบ่เบิ่งเอานี่เอาไว้สิต้มไว้กินมื้ออื่นจ้ะ น่ากินหลาย ล้างหลายน้ำไปจ้ะ ให้เบิ้งบัดนี้สิมาต้มใส่ใบ แมงกูด ปกติอาจจะ ต้มใส่ celery celery นี่บ่แต่ celery ใส่ celery แล้วสีหอมขึ้นฉ่ายฝรั่ง มันจะหอมกว่า จะดูก่อนนะ มันมีแต่อันใหญ่ๆ ใหญ่คักแน่เลยไอ้คิดว่ามันต้องเป็นแบบ เต็มเลยนะเนี่ย มาดูวิธีต้มของไอเอาใบใส่นะคะแต่รอบนี้ ใบไม่มี เวลาไอ้ต้มหอยอาจจะไม่ใส่ น้ำเลยนะคะ น้ำของหอยมันจะออกมาเอง นี่ให้ดูสิโอ้โหบ่เคยเก็บหอยแมงภู่ใหญ่ป่านนี้จ้าเถื่อเลยนี่ นี่ นี่ทุกคนไอคิดว่ามันต้องแบบน่าอร่อยแน่นอนเลย บงพอ ก็ใหญ่จริงนะ เนี่ย เสร็จแล้วนะคะทุกคนสุกแล้วจ้ะ ก็ไม่ใหญ่สักเท่าไหร่นะอันหายละนี่จ้ะก็ได้อยู่นะอวบอยู่จ้ะ แต่ข้างในก็
Tu veux du lait?
เนาะ
Tu veux du miel?
เนาะ
Tu veux comme ça?
Oui.
Parfait. Voilà, c'est bon.
Merci beaucoup. นี่จ้ะเสร็จแล้วไว้กินพรุ่งนี้นะคะทุกคนวันนี้อิ่มแล้วจ้า